สวัสดีคณะก็หมายความว่าหมู่สังฆก็เรียกว่าหมู่ถ้าหากว่าเป็นพระสงฆ์ก็เรียกว่าสังเป็นว่าพระเราเรียกว่าหมู่หมู่เรียกว่าคณะสงฆ์เรียกว่าเป็นหมู่เป็นคณะเพราะฉะนั้น คำว่าคณะหรือคำว่าหมู่จึงงเีีเยว่ปรวมกันเมื่อเรา,เาจะไหว้พระเราก็ว่าสุปฏิปโนพระค่าต,ตสาวกสังโคพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าอเป็นผู้ปฏิบัติดีเรากล่าวว่าอย่างนั้น ถึงเราจะกล่าวถึงพระธรรมเราก็ว่าสวากขาโตภพระวตาธรรมโมธรรม,รรมังนมัสสามิาพระพเจ้าขอ,อนมัสการกลับไหว้พระธรรมเรียกว่าสวากขาโตเป็นสวากขาตธรรมคือธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสว้แล้วเมื่อเราจะกล่าวไหว้พระพุทธเจ้าเราก็ว่าอารหังสัมมาสัมพุทโธ พระองค์เป็นพระอาหารหันตัมาราสัมามพุทธเจ้าข้าพเจ้าขอนอบน้อมกวาบไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นนี่เราก็คงจะคิดได้ว่าการที่เป็นพระพุทธศาสนานั้นก็คือเป็นองค์กรที่ใหญ่โตมโหฬารองค์กรที่ใหญ่โตมโหฬาน,นั้นจําเป็นที่จะต้องมีสิ่งประกอบมากมาย แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีหลักการที่แท้จริงแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีสิ่งที่ให้ประโยชน์แก่ประชาชนพระพุทธศาสนาจึงได้ย่างยืนมาถึง2,555ปี2,000กว่าปีเนี่ยไม่ใช่วันสอวันก็เรียกว่าเก่าแก่ที่สุดแล้ว เพราะว่าพระพุทธศาสนาถึง2,500กว่าปีเพราะฉะนั้นคำสอนต่างๆจึงเรียกว่าเป็นธรรมะที่สมควรแก่การที่จะนับถือเนื่องจากว่าเมื่อเราปฏิบัติศาสนาธรรมในพระพุทธศาสนาแล้วผลก็เกิดขึ้นแก่เราเราสร้างบุญ บุญก็เกิดขึ้นแก่เราเราให้ทานบุญก็เกิดขึ้นแก่เราเรารักษาศีลบุญก็เกิดขึ้นแก่เราเราทำสมาธิภาวนาบุญก็เกิดขึ้นแก่เราแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆปรากฏการเกิดขึ้นจริงๆบุญก็เกิดขึ้นจริงๆคุณธรรมต่างๆก็เกิดขึ้นจริงๆ เมื่อปฏิบัติแล้วก็เกิดความจริงขึ้นจึงกลายเป็นสัจจนะเรียกว่าสัจธรรมโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอริยสัจจะอริยสัจจนั้นเป็นข้อที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายต้องการนักหนาเพราะว่าเมื่อผู้ที่มาดำเนินอริยสัจจะแล้วเขาจะพ้นจากทุกทั้งปวง อริยสัจ,จคืออะไรอริยสัจ,จก็คือทุกสมุทัยนิโรธมรรทุกได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตายสมุทัยได้แก่ตัณหาต่างๆแต่ว่าการมตสัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอันนี้เรียกว่าพวกสมุทยัยนิโรธคือการดับทุก แล้วก็มักคือหนทางแห่งการดับทุกข์ทุกข์นั้นพูดกันโดยย่อไม่ต้องอธิบายกว้างขวางก็ได้แก่ตัวของเรานี่ร่างกายก็จิตใจอันนี้เรียกว่าเป็นตัวทุกข์โดยที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่ท่านปัญจวัคคีย์ว่ารูปังปิกเวอานตตาดูก่อนพิสุทั้งหลายรูปไม่ใช่ตน แล้วกในปริวัติที่สองของอนัตตลักนณสูตรท่านก็แสดงว่าตังกิงมัญาภพิกเวพระเพระเนั้นพิกบูทั้งหลายตังกิงมัญาภพิกเวรูปปัณิจังวาอนิจังวะติรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงปัญจวคีก็ตอบว่าไม่เที่ยงไม่เที่ยงแล้วมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เราก็เป็นทุกข์ แล้วเมื่อเป็นทุกข์ก็คือเป็นสิ่งที่จะต้องแปรปวนไปตามธรรมดาและในปริวัติที่สามพระพุทธเจ้าก็แสดงว่ารูปังอจิตังอนาคตังปัจจุบันนางรูปทั้งในอดีตและอนาคตปัจจุบันสพังรูป,ปังรูปั้งปวงเนตังมะมะเนโซหมัสมนานะเมโซอัตาติมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนเรา เอวะเมตังยถาภูตังสมปัญญายะตะบังให้พจิจารณาตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบท่านปัญจวัคคีย์ก็ได้ปัญญาแล้วเมื่อท่านพิจารณาก็เกิดความเบื่อหน่ายรูปสมิงปีนิพินติเบื่อหน่ายในรูปเวทนายะปีนิพินสิเบื่อหน่ายในเวทนา สัญญาญป,ปินิพนติเบื่อหน่ายในสัญญา e so สังขารเรตุปีนิพนติเบื่อหน่ายในสังขารวิญญาณตะมิงปีนิพนติเบื่อหน่ายในวิญญาณเบื่อหน่ายแล้วก็วิราขาวิมุตติเอ่อก็หมดความกำนัดยินดีวิมุตตตะหมิงวิมุตตะมีติแล้วก็พ้นแล้วจากทุกชานงวัติท่านก็มียานเป็นรู้ว่าตัวของท่านสำเร็จแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าทุกขสัจก็ได้แก่วความเกิดแก่เจ็บตายและสมุทัยศัสตร์คือตัณหาทั้งสามกามาตัณหาความใคร่ในการมเพราะว่าตัณหาอยากมีอยากเป็นวิภวตัณหาไม่อยากมีไม่อยากเป็นเพราะตัณหานี่ก็ต้องมาก็ละได้พระพิจารณาเห็นรูปเกิเกิดความเบื่อนหน่ายแล้วตัณหาก็ละออกไป เมื่อตัณหาละออกไปแล้วก็เป็นนิโรธสัตว์นิโรธสัตว์ก็คือว่าความดับทุกข์เพราะว่าพวกตัณหาเหล่านี้พาให้เกิดทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ดับแล้วนิโรธะมรรคสัตว์พระองค์ก็แสดงว่าเป็นหนทางดับทุกข์หนทางดับทุกข์นั้นไม่ใช่ว่าเราฟัางแป๊บได้ปั๊บ เหมือนอย่างกับท่านปัญจวัคคีแต่ว่าเราก็ต้องทำดําเนินการไปอาจจะเป็นสิบชาติร้อยชาติอาจจะเป็นชาติเดียวหรืออาจจะเป็นยังไงก็ตามภาวิโตเจริญให้มากพาวลีกโตก็ะทำให้มากอภิญญายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งสัมโพธายาจะเป็นไปเพื่อความรู้ดีนิบานายะจะเป็นไปเพื่อความดับสนิท นี่ก็เรียกว่ามรรคสัตย์เพราะฉะนั้นทุกขสัตย์ท่านให้กำหนดรู้สมุทรสยสัตว์ท่านให้กำหนดละนี่โรทัสสัต์ท่านให้กำหนดทําให้แจ้งมรรคสัตย์ท่านกำหนดให้เจริญให้มากนี่เรียกว่าสัจธรรมเพราะฉะนั้นสัจธรรมนี้ไม่ใช่ว่ามีมาเฉพาะที่เราพากาันทำอยู่นี่ มาตแต่ครัง้งพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก็ตรัสรู้อริยสัจอันนี้แหละแล้วพระองค์ก็สอนให้สาวกของพระองค์นั้นดําเนินอริยสัจแล้วท่านพระองค์ก็สอนให้ประชาชนคนละคนละโลกให้พากันมามองดูตามความเป็นจริงอย่างนี้นี่คือขนทางที่เราจะพากันเข้าใจว่าเมื่อเราท,ทําเช่นนี้แล้ว ก็เรียกว่าเป็นหมู่คณะคืาเรียกว่าคณะสุปฏิปโนปฏิบัติดีอุชุปฏิปโนปฏิบัติตรงญายะปฏิปโนปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์สามีจิปฏิปโนปฏิบัติชอบยิ่งสาวกสังโฆเป็นสาวกอันดีของพระพุทธเจ้า อนุตรลางปุญญะเขตังโลกสาติเป็นนาบุญของโลกทั้งหลายสวัสดีส